มาแล้วค่ะ ดอกอะไรเอ่ย ดอกอะไรเอ่ย ดอกมนต์จำปาค่ะ ขอบคุณแบบสวยๆจากคุณหนึ่งนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะพาขึ้นฐานสี่ก่อน ตัดริบบิ้นที่ความยาว 120 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้าน หลังจากนั้นก็มาพับริบบิ้นนะคะ ให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ 3 เซนเหมือนทุกคลิปที่แม่นิดทำเนาะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน พับแบบเดียวกันนี่ค่ะ ให้ด้านหนึ่งเหลือยาวกว่าประมาณ 3 เซนนะคะ ทั้ง 4 เส้น หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ฐาน4นะคะ ห่วงที่ 1 ซ้ายมือ ห่วงที่ 2 ขวามือ เอาห่วงที่ 2 คล้องห่วงที่ 1 ขั้นตอนนี้แม่นิดจะพาไปเร็วหน่อยนะคะ เพื่อให้ได้ริบบิ้นไม่ยาวมาก คลิปทำไม่ยาวมากเนาะ เดี๋ยวจะอัพโหลดยากนะคะ นี่เส้นที่ 3 ค่ะ เส้นที่ 3 คล้องไว้ เส้นที่ 4ทำเป็นห่วงตรงรอยพับแล้วมาสอดเข้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้ล้วงเข้าตรงกลาง แล้วค่อยเอาปลายริบบิ้นเส้นที่ 3 มาไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ และแบบนี้แยกริบบิ้นเป็น 8 เส้นเลยค่ะ สำหรับวิธีทำอย่างละเอียดแม่นิดลงไว้หลายคลิปแล้วนะคะ วิธีทำฐานส้มหรือฐานลูกมะพร้าว เส้นถัดไปตรงนี้ค่ะ พับเฉียงพับลงมาเรื่อยๆนะคะ เฉียง แล้วก็เส้นสุดท้ายค่ะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วสอดนะคะ สอดลอดไปตรงนี้ค่ะ ฐาน4เรียบร้อย ฐาน8เรียบร้อย ขั้นตอนถัดไปทำฐานส้มค่ะ ขึ้นมาอย่างนี้ 1 เส้น เส้นที่2จับวนมาทางขวานะคะ ค่อยทับขึ้นมา เส้นที่3ค่ะ ค่อยทับขึ้นมา และเส้นที่4ค่ะ ค่อยทับขึ้นมา พอเราค่อยทับกันอยู่4เส้นแบบนี้นะคะ ให้วางเส้นด้านในลง แล้วล่างขึ้น เราทำแบบเดียวกันจนด้านล่างหมดนะคะ มี4วางลง ล่างขึ้นค่ะ มี4วางลง แล้วก็ล่างขึ้นค่ะ มี4วางลง ล่างขึ้น ถ้าเร็วไปขออนุญาตนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะได้ไม่ยาวมากเนาะ นี่ค่ะ ลงล่างหมดนะคะ ทีนี้เหลือ3เส้นด้านบนกับเราจะสอดไปที่ห่วงด้านล่าง3ห่วง เส้นด้านในนะคะ เส้นนี้เส้นแรกเอาไปอย่างนี้ มันจะอยู่อย่างนี้เนาะ เราเอาเส้นแรก เอาเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ สอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียว แบบนี้ เส้นด้านในถัดมา สอดไป2ห่วงค่ะ สอดลอด2ห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ ลอด3ห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ ลอด3ห่วงได้แบบนี้ แบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ระวังมันบิดผิดด้านมันก็จะไม่ได้ พอได้แบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ได้แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับพอดีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะ ทำ เป็นทรงมะพร้าวขึ้นมา ถ้าเป็นส้มจะข้าม3เนาะ ถ้าเป็นลูกมะพร้าวจะข้าม4เราจะหยิบเส้นนี้นะคะ นับ1นับ2นับ3นับ4นี่ค่ะ โค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวาโดยข้ามริบบิ้น4เส้น ทำเหมือนกันค่ะ เส้นถัดมาหยิบด้านบน ข้าม4มาเลยค่ะ ข้าม4มันข้าม5แล้วนี่ ข้าม4นี่ไง4ข้าม4มาเลยนะคะ ข้าม4ค่ะ นี่นะ ต่อไปหยิบเส้นนี้ค่ะ ข้าม4ข้าม4นะคะ ต่อไปเส้นนี้ค่ะ ข้าม4นะคะ เส้นถัดมาเป็นเส้นนี้ค่ะ เราจะลอดแล้วนะคะ ลอดไปริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ลอด1เส้น ต่อมาเส้นนี้ค่ะ ดึงมาแบบเดียวกัน ลอดไปที่เดียวกัน แต่เบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้นออกมา 1 2 เส้นถัดมาค่ะ ก็จะเบี่ยงลอด3นะคะ สอดไปที่เดียวกัน เบี่ยงลอด3นะคะ 1 2 3 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดไปที่เดียวกัน เบี่ยงลอด4ค่ะ 1 2 3 4 ปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้ให้กระชับพอดีค่ะ ดึงให้กระชับแล้วนะคะ สอดเก็บนี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้เนาะ เราสอดเก็บเลยค่ะ สอดลอด3นะคะ แบบนี้ค่ะ 1 2 3 ลอดไปตรงๆนะคะ ลอด3 ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ครบแล้วมาเจอกันค่ะ พอเป็นแบบนี้แล้วนะคะ สอดครบแล้วพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ ทีนี้เราจะสอดริบบิ้นเพิ่ม สอดริบบิ้นกากเพชรใส่เพิ่มนะคะ ความยาวเท่ากับปลายริบบิ้นที่เหลือค่ะทุกคน วันนี้เลือกสีนี้นะ สีแล้วแต่ความชอบค่ะทุกคน แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ความยาวของริบบิ้นที่สอดเท่ากับปลายริบบิ้นที่เหลือค่ะ สอดไปนะคะ เราอย่าเพิ่งตัด หรือเราจะวัดแล้วก็ตัดก็ได้ประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นเลยค่ะ ตัดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ แม่นิดสลับสีนะ แล้วแต่ความชอบ สอดครบ สอดริบบิ้นเพิ่มครบทั้ง8เส้นนะคะ เราสอดริบบิ้นครบแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้เราจะมาทำเกสรตรงกลางกันนี่นะคะ เราจะ จับเส้นนี้ เราจะสอดลอดหน้าเส้นตัวเอง ลอด4เส้นไปนะคะ 1 2 3 4 แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็บิดริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ บิดแบบนี้แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สอดรอบไปแบบนี้ ได้แบบนี้ ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เดี๋ยวเราจะสอดริบบิ้นขึ้นมาอยู่ ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะ ดูอีกทีนะคะ ตัวนี้เป็นริบบิ้นสีขาวข้างใน นี่ค่ะ บิดมาแบบนี้แล้วก็ นำปลายริบบิ้นไปสอดนะคะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อย ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ ครบ8เส้นแล้วมาเจอกันค่ะ เมื่อทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ พลิกกลับด้านมา สอดเก็บริบบิ้นค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้กดไว้เบาๆ ให้กดไว้เบาๆตรงนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาแล้วกดไว้ ปลายริบบิ้นแล้วก็ สอดค่ะ สอดเก็บนะคะ ลอด3ไปเลยค่ะ กดริบบิ้นไปด้วยจะถอยกลับนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เมื่อเราสอดเก็บครบแล้วเนาะ เราก็จะมาสอดริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยวิธีการสอดนะคะ อันนี้จะบิดเส้นนี้ ปึ๊บ บิดมาอย่างนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้แล้วนำปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะ ให้น้องออกขึ้นไปด้านบน แบบนี้ ค่อยๆค่อยๆดึงนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จับไว้ด้วย นี่ริบบิ้นต้องเป็นอย่างนี้นะคะ กากเพชรอยู่ด้านบน ออกมาอย่างนี้ ดึงพลึกไปอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่กากเพชรอยู่ด้านบน ดูอีกทีนะคะ บิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วนำปลายริบบิ้นเข้าไปสอด ตรงนี้ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลย วิ่งปรื๊ดมา แล้วเราก็กดให้น้องเข้าไปอยู่ข้างใน แบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ โอเค สอดขึ้นมาครบแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนี่ค่ะ ตรงที่เราจะสอดลงนะ เนี่ย เราก็บิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะทุกคน ปึ๊บ บิดมาแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าอากาศร้อนแล้วเหงื่อออก ชื้นๆเหนียวมากเลย ริบบิ้นติดมือติดแขน ทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลย น่ารักมากเลย กลีบเมื่อกี้น่ารักมากเลย ดึงริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็สอดตามลงไปเลยนะคะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ครบ8เส้นแล้วมาเจอกันนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราสอดครบจะได้หน้าตาแบบนี้ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เดี๋ยวให้ดูสอดเราจะจับเส้นนี้นะ เราจะสอดไปตรงนี้ค่ะ ลอด2นะคะ 1 2 มาออกตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ปิดริบบิ้น บิดแบบนี้ค่ะทุกคน บิดแบบนี้ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จับสอดแบบนี้เลย สอดลงตรงนี้ น้องสอดออกมาแล้วนะ ตรงนี้ ค่อยๆดึงค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่แม่นิดทำไว้แล้วประมาณนี้ แม่นิดทำไว้แล้ว เรียบร้อยค่ะ เราสอดครบทั้ง8เส้น ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับ ให้สวยงาม ให้เป็นทรงกลมสวยๆนะคะทุกคน ให้ขนาดเท่าๆกันกลีบเราก็จะสวยค่ะ ทีนี้ในขั้นตอนถัดไปก็สอดเก็บแบบนี้ค่ะ เป็นกลีบบัวธรรมดาค่ะแบบนี้ กลีบบัวปทุมมาของเรานั่นเองนะคะทุกคน สอดลงตรงนี้ค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ แล้วมาเจอกันค่ะ ทำให้ได้แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ ดูอีกทีนะคะ ปึ๊บ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาสอดลงตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราทำกลีบบัวแบบนี้ครบทั้ง8เส้น ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ตัดริบบิ้นให้เหลือประมาณ3เซนติเมตร แล้วก็สอดเก็บค่ะ สอดเก็บแบบนี้ให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ สอดเก็บครบทั้ง8เส้นน่ารักมากเลย น่ารักมากเลย ขอบคุณแบบสวยๆจากคุณหนึ่งนะคะ ยิงการ้อน ตกแต่งตรงนี้ก็ <laughs> ขอโทษไม่ได้ยิงการ้อน สวยมากค่ะทุกคน ขอบคุณแบบสวยๆจากคุณหนึ่งนะคะ